กาศพาไปแก่งค่ะ
ที่ กระเตย
ทางลงไปแก่ง
กินได้ได้ คนนี้
นั่งดีๆยังนั่งดีๆเออ
เขาเขามาแหงด้วย เขามาแหงด้วย
อืม ทางลงไปแก่งค่ะ นั่งดีๆ นั่งลง อ้าว วัว
แล้วก็แล้วก็
อืม
ทั้งหมดไป ของ
วัว
วัวเล็ก
<laughs>
ไม่วัวเล็ก
วัวเล็ก <laughs> วัวครับ <laughs> วัวตัวเล็ก
อุ้ยวัวตัวเล็ก คือแบบ
เออ
เราก็จะ แล้ว
เอานั่งดีๆโต
เราจะไปนั่งข้างหน้า
เอานั่งข้างหลังนี่แหละ นั่งเลย
ไม่ผมไม่ชอบนั่งข้างหลังหรอกผมมา
ไม่ไม่มีมะขามเทศ
เห็นได้ยังไง
มีไหมมะขามเทศน่ะ มีไหม
นี่แล้วกล่องเด็ก
หมดแล้วเหรอ มะขามเทศป่า มะขามเทศป่า <laughs>
กล่องข้าวสารเรียกค่ะ
บรรยากาศไปทางไปแก่งกัน
ผมอยากอยากยืน ผมจะมองแหกขาดูด
โอ้ย ค่อยๆขับไปเนี่ย ทางมันขรุขระเห็นไหม แต่ก่อนน้ำท่วมหมดเลยตรงนี้ นี่ไม่ท่วมแล้ว
ผมไม่ได้ตั้งหน้าผมขึ้นข้างหลังอ่ะ ผมไม่ขึ้นตั้งหน้าผมขึ้นข้างหลัง
เออ นั่งนี่แหละ
ได้ที่สุดที่สุดทำขึ้นข้างหน้า
ป่าเก็บเห็ดเราเห็นไหม
ผมไม่ขอไปเชียงข้างหลังไม่ได้หรอก
เขาตัดหมดแล้วเนี่ยยูคา
แม่กับขึ้นข้างหน้า
ตัดยูคา รอแป๊บมันจะถึงแล้วแก่ง นกมีนกไหมนะ โอ้เขาตัดออกหมดแล้วจ้ะนะต้นยูคา หนุนนกอะไรหนุน ฟลามิงโก้เหรอ นกมันหาปลากิน ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
กำลังมันกินได้แล้ว
อ่า นกฟลามิงโก้เหรอ ขามันสีชมพู
ของมันทำ
นี่ไง มันบินหนีแล้ว
เยอะ ไปกันนะ
บิน
อุ้ยมันนี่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 เจอแล้วเจอแล้วจับเจอแล้วเห็นแล้ว อะไรตรงต่อตรงหน้าต่อที่
ลูกมันก็มี อืม บิน
เลี้ยวไปเลยนะ
มันแดดร้อนตรงนั้น ลงตรงนี้แหละ
อยากเดินไปตรงนู้นตามเลยนี่
ปิด ตรงไหน ตรงไหน เอาลงไป ทีละคน เออ
เฮ้ยตัวตาดูตัวเก่าแม่จ๋าคะน้ำน้ำมันน้ำมันไม่ดูเลย น้ำน้ำจะวาง ห้ามไปจากหอยนะ
อืม บินหนีแล้ว
เดี๋ยวไงนะ
เสียงนก
ที่ไหน
นกมันร้อง ไปเดินไปได้มีหอยไหม
นี่หนูตั้งง่าหนู
ข้างหน้าไหน
ตั้งง่าตอนนี้
เหรอ
วันนี้หอยเล็ก แม่จ๋าคะคนดอกแก้ขา
เล่นทรายเล่นรถ
หอย หอย
หอยอะไรตะ
หอยเล็ก
หอยตาย
หอยเล็ก
หอยเล็ก ตายยัง ฮะ
มันตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
มันติดตา
ฮะ
มันติดตาดู
อืม ดินทรายเหรอ
มันตายมันติด
เล่นดินทรายเหรอ
ตายแล้วไงแกหลับแล้ว
อืม
ผมอยากเอาเก้าเก้าหิงอยู่ในนี้
อ่ะหยิบเอา หยิบเอา
อุ้ยหนูรักก็ก็เลย
อือฮึ
อุ้ย ไม่เจอแล้ว เขากระทุก เขาจะเอาแอร์ไว้แม่ แต่แม่ยังเจียงอยู่
อย่างรถไถ
เจียงก็ไก่
อืม
ไม่ดีจ้ะ เจียงก็ไก่
อืม
ตัวนกเก้า
ถอดดีๆ
เราก็จะนกเก้า
อืมอืม นิ่มไหมล่ะ
ตา ไม่รู้นะ
นิ่มไหม
ยิ้ม
นิ่มอยู่เหรอ พาเด็กๆมาเล่นแก่ง เล่นทราย
เขาคงฟัง
อืม เอานั่งเต็มที่เลย แล้วมันเข้าจมูกตา เล่นดีๆ เออ
เขาก็ทาภูเขา ไม่จ๋าคะเขาก็ทาภูเขาไฟระเบิด
อืมอืม แต่แม่เดินไปถ่ายรูปตรงนู้นนะโอเคไหม
โอเค
อืม
เขาเขาก็ ไม่เดินไป
อืม โตหันหน้ามาหน่อยสิ โต
กระดัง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 เอาชายเอาชายเข้า
อืม
พาแล้วครูได้ตกเตะ
เหรอ
ถ้าแล้วคุณถ้าวันนี้
ระวังมันเข้าจมูก ระวังมันเข้าจมูกทำดีๆไม่ต้องทำแรง เอาก่อเจดีย์ทราย
ใหญ่ไหม
ใหญ่ค่ะ
แม่อยากไปภูเขาไฟระเบิดไหม
โอ้หาไฟระเบิดที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่มันอยู่ไม่ใช่จะพาไปภูเขาไฟระเบิด
อืมอืมอืม
ถ้าทำอะไร
เดินมาดูหอยมีหอยไหม
อันนี้คือสไลเดอร์
มีแต่หอยตัวเล็กนกกินหมดแล้ว
แม่ทำลงไปทำอะไร
เอ้ยมาดูหอย
ไปดูก่อน
อืม แต่หอยตัวเล็กนี่
แม่ขอกลับมาที่
หอย
นี่ไง
หอย
นี่ไงอันนี้นี่คือคือคือภูเขาไฟระเบิดใช่ก็ก็คือภูเขา
หอยจุ๊บ อืม
ภูเขากลัวอะไร ขอเอาชัยมาให้พี่ตรงนู้นหน่อยอยากจะภูเขาของ
นั่งนั่ง
ของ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 นกจะโปครึ่ง
ลุกขึ้นแม่ตาลุกขึ้นหน่อยมันจะเข้าจมูกโอ้ย
นั่งไงโป้หมดแล้วไม่น่าซื้อใหม่เลย
เออ ปัดออกแม่ เออ นอนเลย
หนูทำได้กลัว
ไม่นอนทับทำไมล่ะ
เขาเขาเอาใหญ่แล้ว
เออ
ตัวต่อกูเก่าใหญ่ น้าเดียวเลยน้าเดียวหนูเลย
อืม
ใช่
นู่นแหละภูเขาตรงนู้นน่ะ
ไม่ใช่ทะเลภูเขา
อืม
เราจะได้ถ่าย เดี๋ยวก็ไปได้นะไง
ว่าไงนก
อืม
ก็ก็ก็ ให้ยายไปไปด้วย
อืม
ต้องให้ยายไป
อืม
ยายจะไม่ส่งของง่ายยังไง
อืม
ต้องไปทะเล ของของคง ไม่ให้ไม่ให้ไป คงเดียว ของของช่างเยอะเยอะใหญ่เยอะ ก็
ระวังเข้าตาระวังเข้าตาเบาๆ
โอ๊ ย
มันจะเข้าตาครับ
เข้าไป
เออ ทำดีๆ ไม่ต้องยกขึ้นมันเข้าตาโอ้ย
ของใหญ่ไหม
ของไง
ใช่
ไก่
ก่อนแต่ตาไม่เห็นใหญ่เลย
หนูแค่กาได้ดู นี่นางหนูแค่กา
ผมช่วยให้ เจ๊ตาถอยออกถอยออกนะพี่ก็ช่วยให้
โอ้โห
อย่าไปจับของพี่นะเคยไหมมันจะล้มทับนะ กอกกอกที่ดอง กอกกองกอกแก้กอใหญ่ตองมันเล็กอยู่โอเค ผมก็ทับตัวใหญ่เหมือนกัน
อย่าไปโรยนะ นั่งเล่นเฉยๆนะ มันจะเข้าจมูกเข้าใจไหม
เข้าใจ ตาดา โคโค่ทำให้มันใหญ่อีก ตัวก่อแกก่อแกตัวใหญ่แล้วใช่
เด็กก่อทราย
ของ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 ก็ทำรถใหญ่นะ ยืนทางมาโถมตกก็กลางตกก็กลาง ของก็กลางรถสุก รถสุก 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 รถไฟไปถูกทาย อุ้ย อันนี้เอาหอยไปปัก ยื่นยื่นยื่น ยื่น
น้ำเริ่มลดแล้ว
นู่นนะ แม่จ๋าคะขอของก็ไปกับแม่นะกับแม่พาอยู่
เห็นถนนแล้ว เอออยู่นั่นแหละ นกบิน
โอ้ใส่ลงไป ลงไป โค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 พอแล้ว ออกแล้ว น้องแมวนะมา นี่คือเขาวะ